สวัสดีครับ วันนี้พามา ชมอัปเดตบอนไซมะขามกันบ้างนะครับนี่ ก็รอขนาดกิ่งรออะไรกันไปนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าตอนที่ แบบเริ่มได้ กิ่งครบๆแล้วนะครับ ผม ย่อใบลงได้อีกนิดนึงนะครับ วางแต่จัดๆแล้วก็ตัดเพิ่มรายละเอียดให้เยอะๆนะครับ เคยทำอยู่ชุดหนึ่งใบจะ เล็กกว่านี้นะครับ แล้วก็ ไซส์นี้ก็ยังพอเล่นได้นะครับ อันนี้ ยังรายละเอียดไม่เยอะนะครับ มันก็เลยใบยังไม่ ลงนะครับ แต่ว่า ก็พอได้อยู่นะครับ นะครับ เป็นไม้ที่ อึดแล้วก็ทนอยู่นะครับ พวกนี้ก็กำลัง รอสร้างนะครับ พอ ตอนเริ่มได้อายุหน่อยก็จะ มีผิวที่เป็น เอกลักษณ์เฉพาะของมะขามเลยนะครับ ผิวแตกลายงาแบบนี้นะครับ กำลังสร้างระหว่างกำลังสร้างก็ปล่อยไปก่อนนะครับ ฟูๆไป พวกรากพวกนี้ก็จะอยู่ใต้ดินนะครับ เราต้อง ยกขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆล้างออกทีละนิดนะครับ แล้วก็เก็บรากฝอยบนๆออกไป ทีละนิดนะครับ อย่าไป ตัดเยอะนะ ไม่งั้นมีโอกาสตายได้อยู่นะครับ โอกาสตายสูงเลยนะครับ ถ้าตัด ไปแบบไม่เหลือรากฝอยเลยนะครับ ดูผิวของไม้เพาะเมล็ดนะครับ พอได้อยู่นะ เพาะเล่นได้ ถ้าใครมีที่เยอะๆนะครับ ลงดิน วางให้แบบ รากลงดินนะครับ สัก 2-3 ปีก็ได้ตอมาพอเล่นได้แล้วนะครับ หรือว่าสัก 4-5 ปีก็จะยิ่ง กำลังดีเลยครับ สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยๆแบบผมก็ต้องเล่นแค่ไซส์นี้นะครับ ถึงพื้นที่เยอะก็ยกไม่ไหวอยู่ดีครับปวดหลัง ได้ประมาณนี้อันนี้ก็หนักไปละยกไม่ไหว ว่าจะต้องเอาไปแบ่งที่เพจนะครับ ประมาณนี้นะครับ